ก็สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับวันนี้ก็จะเอา เปลือกไข่นะครับเอาเดี๋ยวเก็บลูกไก่ก่อนนะครับ เก็บลูกไก่ก่อนนะครับ มีเสียงตรงไหนน้อยเจี๊ยบเจี๊ยบ นี่ครับเจาะเปลือกมาอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากขายไปก็ลูกไก่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เหลือลูกไก่อยู่ ชั้นบนหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือชั้นนี้ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นล่างก็จะหมดแล้วแล้วก็มีจะออกมาแล้วนะครับวันนี้ก็เก็บเปลือกไข่นะครับ เดี๋ยวจะไปบดนะครับเพราะว่า ได้เปลือกไข่เยอะแล้วนะครับอุ้ยตกตกตก นะครับก็เดี๋ยวเอาเปลือกไข่ไปบดทำอาหารเสริมนะครับ นี่ครับได้เยอะเลยนะครับเปลือกไข่เนี่ย แล้วลูกไก่ก็อยู่ในนี้3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปใส่ในรังก่อนนะครับ ได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไปที่แคร่ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ครับ เต็มกะละมังเลยครับนี่ ได้เยอะเลยครับก็เก็บสะสมไว้นะครับ ก็ใช้เครื่อง บดแบบนี้เลยนะครับเครื่องทำอะไรอะน้ำปั่นนี่แหละ เอามาบดนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็มาทำตอนเช้านะครับมาทำต่อครับเมื่อวานมีธุระนะครับ เมื่อวานก็ทำตอนเย็นเนาะวันนี้ก็มาทำตอนเช้านะครับตอนเช้าก็เอาขวดนี้ครับ อ้าวตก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 โอ้เยอะเยอะ ทุบแบบนี้ก่อนนะครับ <laughs> มันเยอะเลย ร่วง เปลือกไข่กับเยื่อไข่นะครับนี่เยื่อไข่แบบนี้ครับจะมีโปรตีนมากมายนะครับ ที่จะช่วยสร้าง จะช่วยบำรุงร่างกายให้กับ ไก่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลือก ไข่ที่แม่ไก่ไข่มาใหม่นะครับก็จะทำให้เปลือกเขา หนาขึ้นนะครับแล้วก็ จะไม่ค่อยรั่วนะครับ เวลาเราเอาเข้าตู้ฟักไปนะครับเวลาโดน อุณหภูมิความร้อนไป ก็ บางฟองก็จะมีอาการรั่วออกมานะครับ อันนี้จะช่วยได้นะครับพวกเยื่อไข่แล้วก็เปลือกไข่นะครับแล้วก็ เสริมสร้างนะครับ ภูมิต้านทานให้กับ เป็ดไก่ของเรานะครับ แล้วก็เสริมสร้างพวกกระดูก นะครับ ให้มีโครงสร้างที่ดีมากขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปบดกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลอง ใบนี้ดูครับใบมี2ใบนะครับ อยากลองใบนี้นะครับปกติจะใช้ใบนี้นะ แต่จะอยากลองใบนี้ดูนะครับ อันนี้เป็นเยื่อไข่นะครับ ปิดฝาก่อนอ้าวลืมไม้ เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน นั่งก่อนเด้อ <laughs> เอาละ เดี๋ยวเปิดดูโอ้ควันขโมงครับ อันนี้เป็นเยื่อไข่นะครับ เยื่อไข่ก็จะบดยากหน่อยนะครับมันจะไม่เละนะครับไม่เหมือนเปลือกไข่นะครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าบดก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ ร้อนเลยนะครับ โอ้ บดจนร้อนนะครับนี่ครับ เป็นผงดีละเอียดดีมากเลย ควันขโมง <laughs> อ่ะลองใส่ทีละน้อยดู เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้การตำแบบเมื่อก่อนนะครับ ก็เมื่อก่อนมันตำเวลาตำแล้วมันจะไม่ค่อยละเอียดนะครับ เวลาตำเยื่อไข่มันจะไม่ละเอียดนะครับ ก็เลยมารอบนี้นะครับก็เลยใช้วิธีการบดดูนะครับ แล้วมันก็ไม่จามด้วยนะครับ เวลาตำนะครับ มันจะเป็นฝุ่นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ตำแล้วมันจะเป็นละอองฝุ่นแบบนี้แล้วเข้าจมูกทำให้จามนะครับ โอ้โห ควันขโมง <laughs> มองไม่เห็น <coughs> จามนิดหน่อย นี่ครับ หนึ่งกะละมังนะครับ หนึ่งกะละมังนี่ครับ หนึ่งกะละมัง หนึ่งกะละมังแบบพูนๆเลยนะครับนี่ได้มา หนึ่งกล่องนี้ครับ ก็น่าจะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็เวลาใช้ก็ เอาช้อนกินข้าวนี่แหละตัก ช้อนหนึ่งหรือ2ช้อนแล้วแต่ปริมาณของไก่ที่เราเลี้ยงนะครับ ถ้าหรือไม่ก็ โดยเฉพาะลูกไก่นะครับก็จะให้กินนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็เอาไปกรองนะครับกรองเอาแต่ตัวที่มันละเอียดละเอียดนะครับเพื่อที่จะให้ลูกไก่กินได้ด้วยนะครับ เนี่ยมันก็มีเศษที่มันอยู่ด้านล่างที่มันบดไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่า ละเอียดมากกว่าการตำนะครับ เป็นผงเลยนะครับนี่ครับ และง่ายต่อการผสมนะครับมันจะทั่วถึงเวลาเราผสมกับหญ้ากับอะไรไปนะครับกับอาหารที่เราผสมนะครับ เดี๋ยว เอาไปผสมอาหารกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาผสมอาหารกันเลยนะครับ นี่ครับ เอาช้อนกินข้าวเนี่ยตักแบบนี้เลยก็ได้ครับช้อนเดียวนะครับ ต่อมื้อนะครับ อีกนิดนึงก็ได้ ประมาณนี้นะครับวันหนึ่งก็ จะให้อยู่ ครั้งเดียวนะครับ1 ครั้งต่อวันนะครับสำหรับ อาหารเสริมเปลือกไข่นะครับ ก็จะอุดมไปด้วยแคลเซียมนะครับ แล้วก็ จะทำให้กระดูกเสริมสร้างกระดูกด้วยนะครับของไก่นะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวต้องไปให้อาหารไก่ก่อนนะครับต้องลาเพื่อนๆไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ มากันแล้ว